อะไรนั่นเมืองเพชรเบิ้งเกิ้งเลย
ไหนเมืองเพชรอ๋อ ไอติมเมืองเพชร
แต่ลังของพี่อะลังของพี่ไม่ได้ค่ะ
โดย สนับสนุนโดยพินนุ
เดี๋ยวลังของพี่ต้องเอาไปทิ้งก่อน
นะ
ลังของพี่อะ เอาไปวางก่อน
โฆษณาฟรี
เฮ้ยอันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรนะฮะพี่
อันนี้หมวก
อันนี้
โคนละ
เออเป็นโคนไอติมโคน
อันนี้คืออะไรคะงานอะไรคะ
โอ้นี่เครื่องนี่เครื่องเขา
โอ้ย
เครื่อง ก็วันนี้เราจะมีกิจกรรมฟุตบอลการกุศลบริจาคทุนการศึกษาอาหารกลางวันแล้วก็คอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนโรงเรียนลาดโพอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองเป็นโรงเรียนเล็กๆชุมชนนะครับมีนักเรียนประมาณสิบห้าคน
ฮะ
นะฮะ ใช่ไหมพี่โน
ก็สักยี่สิบแล้วกัน
เอ่อเอ่อประมาณสิบห้ายี่สิบ
ทำไมเล็กขนาดนี้อะพี่นุ
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ
หายไปไหนหมดอะ
ไปเรียนในเมืองกันครับ
อ๋อ
อ่าคืออย่างนี้ โรงเรียนขนาดเล็กก็จำเป็นต้องอยู่เพราะว่าบางที พ่อแม่ผู้ปกครองไม่สามารถจะส่งลูกไปโรงเรียนใหญ่ๆได้ทุกคน
อืม
ถูกไหมฮะก็เรียนในชุมชนก็ต้นทุนก็น้อยก็เดินมาจากบ้าน
ก็ยังจำเป็นอยู่ อืม
ชาวบ้านกรรมการศึกษาคนในพื้นที่เขาก็ช่วยกันดูแลวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะไปเล่นบอลการกุศล
อืม
มอบ อาหารกลางวัน มอบทุนอาหารกลางวันทุนการศึกษามอบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์กีฬานี่พี่นุเขาสนับสนุนมาเป็นไอติมเมืองเพชรคุณรัชนี
โอ
คุณเคย้กินหรือยัง
ไอติมเมืองเพชรก็
นี่
รถตาตะโนดครับ
ฮะ
ตาลตะโนดด้วย
จริงป่ะโอ้ย
ครับจริงครับ
นี่ตาลตะโนดด้วย
อื
แต่ว่าเราไปตักพร้อมกันที่โรงเรียนแล้วกันเนาะพี่นุ
ม
ก็แล้วแต่ครับ
นะฮะ
เอาละค่ะได้เวลาแล้วนะคะ
ได้เวลา
โอ้โหพี่สำเร็จ
เป็นไงล่ะครับนักฟุตบอลเรา
โอ้โห ท่าดีมากเลยค่ะ เออเป็นเป็นเป็นกองอะไรคะ
ผมว่าน่าจะเป็นกองอ้อยอยู่ตรงนี้นะตรง
กอง กองอ้อยะ มันคือยังไงคะกองอ้อยะค่ะ
ทีมทีมช่างเรานี่เป็นนักฟุตบอลก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เออ
เป็นอะไรได้อีกคะ
เป็นได้ทุกอย่าง <laughs> เป็นได้ทุกอย่าง
ขอแนะนำให้รู้จักทีมนักฟุตบอลก่อนได้ไหมคะ
ทีมกำภู เอฟ ซี ครับทีมนี้
อืม
ตั้งมาน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ
เดี๋ยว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 
ครับ
น้องน้องน้องมารายงานตัวก่อน
มารายงานตัวก่อนมาเร็ว
อันนี้นักฟุตบอลเหรอคะ
ไม่ใช่
<laughs> ศูนย์หน้าผ้าเย็นหรือยังไง
ศูนย์หน้าย่าตายครับ
โอ้ใส่แว่นขนาดนี้บอลจะไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
แว่นแตกเหรอ
เป็นศูนย์หน้าหรือเป็นโกครับ
ไม่เป็นโกแมว
โอ้โหโดนเตะอัดอย่างเดียวอ้าวมาร์คสวัสดีครับเป็นอะไรดี
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเล่นได้ทุกตำแหน่งโอ้โห เป็นไงล่ะ วันนี้ได้พลังหนุ่มมาเสริมสองนะคะน่าจะ สะกดคำว่าชนะได้อยู่เนาะ
โอ้โห
นี่เป็น
อันนี้ยังไงเนี่ย
เป็นน้ำน้ำหนาครับเดี๋ยวผม
อันนี้นำขบวนเหรอฮะ
นำขบวนครับ
นำขบวน โอ้โหช่างสำราญ อ้าว แล้วยังไงคะรองเท้าร
องเท้าอยู่ในรถครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่สนามครับ
อ๋อ ไป รถคันนี้นะ
ครับบอลต้องมาอีกแล้ว
แล้วก็ คันนู้นหนึ่ง
พร้อมยัง
สวัสดีค่ะ
แล้วเสื้อพี่กระทรวงมีป่ะเนี่ย
พี่กระทรวงก็ลงเหรอ พี่กระทรวง
เฮ้ยเล็กเตรียมเสื้อให้พี่กระทรวงป่ะ
อ่า
เดี๋ยววนเดี๋ยววน
เอาวนใส่กันเอา คราวหลังเดี๋ยวให้เขาทำมาให้พี่กระทรวงตัวหนึ่ง คุณมาดูก่อนคุณมาดู ประธานเขาต้องไปมอบทุนด้วย
เอารถตู้ออกเหรอ
เออ
โอ้
โอ้โห
อันนี้แต่งตัวถูกถูกต้องใช่ไหมคะ
มันไม่ถูกค่อยถูกเท่าไหร่มันไม่
แม่กุ้งแต่งชุดนี้
แม่ให้ให้แต่ง
อยู่เวียงเพชรกันนุ่งชุดนี้
ไม่ไม่ลงไปเขี่ยบอลเหรอคะท่านประธานคะ
ไม่ลงไม่เขี่ยบอลให้รางวัลเขาต่างหาก
อ๋อไม่มีหน้าที่เตะบอลไม่หน้าที่จ่ายเงิน อ่า แต่พลขับนี่สิคะหน้าตาไม่คุ้นเลยค่ะ ขับไหวเหรอคะพี่พร
คนละขับใหม่ครับ
เออรับมาใหม่นะคะโอ้โห อ้าวคุณแม่แล้วอันนี้ข้างหลังเป็นสุภาพ
คันนี้
โอเคเดี๋ยวเอาเอาอุปกรณ์นะคะพร้อมแล้วก็ไปได้เลย อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
วันนี้มีทีมอะไรบ้างคะ
พี่ตุ๊ก วันนี้มีทีมอะไรบ้างครับทีมอบตฮะ
ลาดโพครับอบตลาดโพ
อบตลาดโพ
ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ
วิ วิถีบุญ
ทางด้านกำภูรัชนีนะครับ
เอฟซี มีทั้งหมด
<laughs>
นักข่าวเพชรบุรีของเรานะครับ
สามทีม วิถี
โอ
อร่อยที่
บุญนี่คือเตะเอา
้
สุดของเพชรบุรี
บุญอย่างเดียว
ค่ะ
แม่ทองนาคนะครับ
ไม่เตะเอาบาป <laughs> เตะเอาบุญอย่างเดียว
เป็นน้ำพริกที่
วิถีบุญเอฟซี
ครับผม
หลาย
นะคะ
ครับ
รสชาติ
คุณรัชนีเห็นโรงเรียนหรือยังโรงเรียนลาดโพน่ารักมากเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับประจำชุมชน
อือฮึ
ประจำอบตลาดโพ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีนักเรียนประจำนวนหนึ่งนะครับ
เป็นพิเศษนะครับทั้งนายกและพรรคก็ยังเฉยๆอยู่นะครับท่านนายกก็จะรู้ครับเพราะก็ผมก็บ่อย
คุณสำรินวอร์มยังวอร์มยัง โอ้โห
วอร์มยกยังวอร์มยก
อ๋อยกยัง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 
เดี๋ยว
วอร์มทั้งคืนวอร์มยก
ยังอยู่ที่ลาดโพหมายเลขสิบ
วอร์ม
วอร์มยก
สองไปกับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
อันนี้เล่นเล่นตำแหน่งอะไรคะวอร์มอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
น่าจะเป็นโกนะ
ไม่ยกธงเลยนี่ใบแดง
อ๋อยกธงนะ
เออเป็นกรรมการเป็นกรรมการ
ลงวิธีบนครับสัมผัสไม้สัมผัสมือกันเดี๋ยวมาชมการแข่งขันคู่ต่อไปกันต่อ
ก็มีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ มีอะไรบ้างครับวันนี้มีข้าวหม้อใหญ่
นะครับ
โอ้โห
แล้วก็แกงครับโอ้
แกงเขียวหวาน
อ่าช่วงนี้เดี๋ยวให้นักกีฬาพักแล้วก็เข้าสู่ช่วงพิธีการสักนิดหนึ่งนะครับ
โหเขียวหวาน ปลาเค็ม ต้ม ต้มต้มจืด
ต้มผักกาดดอง
อันนี้เป็นต้มผักกาดดองอันนี้แกงเขียวหวานนะคะ
ต้มจืดผักกาดดอง เอาเชิญนะฮะใครเตะบอลแล้วหิวก็มาทางนี้นะครับ
เอามี
ครับใครเตะบอลเสร็จแล้วหิวเดินจากด้านนู้นเลยครับ
ก็ แล้วก็มี
มีทุกอย่างครับ
ไอศครีม
อันนี้ของพี่นุใช่ไหมอ๋อ
พี่นุ นะฮะ
จากบ้านเมื่อกู้นี้
นี่ก็ขนมนมเนยจากกำภู เอฟ ซี นะครับ
นี่นะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการกันเล็กน้อยนะคะนี่คือโฉมหน้ากำภู
เราขอเรียนเชิญครับ วิถีบุญครับมา
เอฟซี
ทุน
นะคะกำภู เอฟ ซี ค่ะ
ต่อ
วันนี้ไม่เต็มร้อยนะครับวันนี้ไม่เต็มร้อย
กำภู เอฟซีค่ะ
ก็
รวมรวมก็แปดสิบเก้า
มาเยือนนะครับสำหรับ
อันนี้ทีมวิถีบุญค่ะ
วิธีบุญทั้งใจครับ
วิถีบุญเอฟซีนะคะ
ภูรัชนี เอฟ ซี ใช่ไหมครับสักนิดหนึ่งนะครับ
ทีมอบตลาดโพค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บอกมือหน่อยครับบอกมือทักทายกล้องหน่อยครับ
ครับในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านนายกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านรัชนีท่านกำภูนะครับ ที่มาสนับสนุนหาทุนให้การศึกษาให้กับโรงเรียน บ้านลาดโพแห่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนเล็กๆอุปกรณ์การศึกษาก็ยังมีไม่ครบนะครับก็ขอขอนักกีฬาทั้งสามทีมนะครับวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแทนโรงเรียนบ้านลาดโพไว้ณที่นี้นะครับก็ขอให้การแข่งขันวันนี้ก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยครับถือว่ามีความสามัคคีร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ
อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนลาดโพนะครับ
แม่
ปองก่อนลูก
แม่เว้ยฝันด่ามันนี้ไม่อะ
โดย มวลสมาชิกทั้งหมดนะครับพี่ทุกจากบสกแล้วก็
ที่นั่นแหละ
ทีมทั้งหมดเลยท่านนายกด้วยนะครับพี่นุด้วยนะฮะก็คุณพ่อคุณแม่เป็นตัวแทนมอบก็แล้วกันเนาะอาวุโส
แม่ภาษาอังกฤษเป็นก็จะ พาไปเลย
ค่ะ
สุดนะครับเอารับจากคุณยายแล้วก็คุณตาแล้วก็เดินวนมาทางนี้อีกทีหนึ่งนะลูก
อ้าว
รับ
ทีคนละซองนะลูกนะสวัสดีครับขอบคุณครับ
ยกมือไหว้ครับ แล้วก็เดินเลยเดินเลย
เดิน
เดินหาคุณตาด้วย
รับจากตาก่อนลูกตาก่อนด้วยอ่า
อ๋อ เออ
ครับ
เดินมานี่ลูกเดินตามนี้เลยเดินตามนี้
โอเค
อ้าวรับตาด้วย
เลยมาครับ ตั้งใจเรียนนะลูกตั้งใจัเรียนตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับ
คร บ ครับ
ครับก็เป็นการ มอบทุนให้น้องๆกับคุณพ่อ
ใจ ตั้งใจเรียนนะครับให้พ่อแม่ภาคภูมิใจนะครับ
แม่ทองนาคนะครับ น้องๆ
ครับ
นี่เดินตามเลย
นะครับ
เดินตามเลยโอเคหนูหนูอยู่ตรงนี้โอเค นะครับเป็นเป็นคนดีของพ่อแม่นะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนมาแล้วพวกพี่ๆก็จะได้
เออเออมาเกินแม่เกินโอ้ยทีละซอง
ไม่ใช่ได้ใช่ได้เราเอาน้องๆใช่ได้
โอ้ย โอ
ไปทีสามซองเลย
้ย
เขาให้สองเอาดอกร้องดิ
ครับครับครับทีละซองครับทีละซองใจเย็น
แม่เฝ้า
เออ
ต่อแถวแล้วแยกกันไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ตั้งใจเรียนนะลูกตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนกันลูกตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ
อ้าวครบแล้วครบแล้ว
ให้
เดี๋ยว
เสียงปรบมือให้
พี่ตุ๊กซองที่เหลือทำยังไงครับเด็กไม่มามีเป้า
ตัวแทนทางราชนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ก็
มีเด็กไม่มาเด็กไม่มา
ไม่มาเดี๋ยวฝากอาจารย์อาจารย์
มีมีใครไม่มาไหมครับคุณครู
สองสองคน
มีสองคนงั้นฝากคุณครูรับมอบแทน
พอดีเลยอาจารย์อาจารย์ครับ รับมอบแทนครับ
ใครไม่มายกมือขึ้น
รับจากคุณยายเลยครับ
ใครไม่มายกมือขึ้น
ครับผม
เล็กๆน้อยๆนะครับจากกำภูเอฟซีนะ
แล้วก็รับมอบพี่พี่ตุ๊กพวกเรามามอบอุปกรณ์กีฬาให้กับคุณครู
นะครับ
ให้กับผอผอ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ขอเรียนเชิญผอค่ะ
ครับ ท่านผออยู่ไหมฮะ
ผออยู่ไหมผอ
อ๋อนี่ผออยู่นี่ผออยู่นี่
มีข้าราชการครูคนเดียวค่ะ
ทุนการศึกษานะครับให้
มีครูคนเดียว
มาพี่ตุ๊กมาพี่ตุ๊กมา
โรงเรียนลาดโพนะครับในรายการต่อไปนะครับ
อ่าอ่ายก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 
ด้วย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 
ปรบมือด้วยค่ะ
กีฬากีฬาเป็นกีฬาพิเศษนะลูกเล่นกีฬานะคัรับ
คร บ
อาเก็บใส่ถุงต่อ
ครับผม
นะลูกนะ
นี่จะเป็นการมอบทุนให้ทางโรงเรียนนะคะ
ขนมไม่ด้วย
เดี๋ยวปิดท้ายรายการไปก็กำภูรัชนีก็ พูดบ้างนะครับ
อาจารย์มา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 พวกเรามายืนด้วยมายืนเลยอ่ะ
น้องๆมารับขนมได้เลยลูก
พวกเรา
ผู้รับมอบด้วยนะครับ
อ่ามอบขนมรับไป
ครับ
ทุนอาหารกลางวันนะครับแก่
เลยลูกรับไปเลย
เอามอบดิ
น้องๆจบ
มาเดี๋ยวอาจารย์มาเอาเอาขนมทางนี้
มอบรายการทั้งสามรายการขอทางตัวแทนทาง
วันนี้ผมกำภูกับคุณรัชนีแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มวลสมาชิกของกำภู เอฟ ซี นะครับดีใจมากนะครับเราเป็นคนต่างถิ่นนะครับมาอาศัยอยู่ที่บ้านลาดอยู่ที่เมืองหาม ก็คนเมืองหามทุกคนน่ารักนะครับให้ความอบอุ่นกับผม เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีครับที่ถ้ามีอะไรที่ร่วม กันได้นะครับในการช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยในชุมชนของเรากำภูรัชนียินดีรับใช้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านท่านนายกท่านกำนันออสนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับที่น่ารักพอเวลาเรากิจกรรมนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กบสกซึ่งเป็นคนพื้นที่ปรบมือให้พี่ตุ๊กของเราหน่อยนะครับ เป็นคนประสานนะครับให้เกิดแล้วก็จะ คอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปรับมอบอีกทีที่โรงเรียนบ้านลาดกิจกรรมใหญ่ในวันก่อนจะถึงสงกรานต์นะครับท่านสสก็จะมาด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่นุนะครับพี่นุเพื่อนบ้านที่น่ารักคนพื้นที่เหมือนกันนะครับปรบมือให้พี่นุด้วยนะครับวันนี้เป็นเจ้าภาพไอศครีมนะครับตะโนดนะฮะสัญลักษณ์เมืองเพชรบุรีกินแล้วอร่อยอร่อยนะครับติดติดใจมากๆชาวกรุงเทพมาต้องแวะไปทานนะครับพี่นุพี่หมอก็บอกว่าต้องเอาเจ้านี้มาให้นักฟุตบอลแล้วก็น้องๆได้ชิมกันนะครับก็ขอบคุณพี่กระทรวงนะฮะเห็นมากางเต็นท์แต่เช้าเลยนะครับ
ไหนละอ้าวอยู่นี่
<laughs> ขอบคุณด้วยปรบมือพี่กระทรวงด้วยนะครับแล้วก็ พี่ปื๊ดนะครับมากางเต็นท์นะฮะขอบคุณข้าวปลาอาหารทุกอย่างนะครับจากทุกๆท่านที่ที่นำมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ผมก็คิดไม่ถึงนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่ ใหญ่ แบบนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักโรงเรียนของเราก็น่ารักด้วยนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็จริงแต่ว่าเต็มไปด้วยความสามัคคีของชุมชนนะครับก็ยินดีมีอะไรในอนาคตที่กำภูรัชนีจะรับใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอช่องเก้าหรือว่าทาง KamphuRatchanee Channel นะครับทางโซเชียลมีเดียทุกอย่างก็ยินดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ครับก็ฝากทีมกำภูรัชนีนะครับมีแต่ขาอ่อนทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ทำงานปลูกผักอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นักฟุตบอลแต่ก็ก็อยากจะออกกำลังกายนะครับก็เลยมีกิจกรรมฟุตบอลหนักนิดเบาหน่อยก็กราบขออภัยนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณครับ
อาหารแล้วก็ ไอศครีม เราว่าอย่างไรครับลูกนี้เราเรียบร้อย ไม่เอาผู้รักษาผู้เป็นครับผู้รักษาประตูไม่เป็นครับเอาหลักกิโลมายืนครับ อ่ะมาชมกันต่อครับ และทีนี้คำพูดและทีนี้นำอยู่หนึ่งตัวต่อตัวไหลบอลออกไปไปแล้วครับเรายิงลูกนี้โอ้โหแต่มันไม่ตรงกรอบต้องเอาบอลขึ้นมาต่อครับแล้วมันก็มี กูว่าแล้ว ไม่เอาผู้รักษาประตูไปเป็นเอาหลักกิโลไปเป็นมันก็จิบหายแล้วสิครับ เออพอผมเป็นประตูถูกยิงเข้าว่าผมเอาผมเอาเอาเป็นมาภาษาบ้านกันต่อตอนนี้อ่าครับโอ้
เรื่องเรา ลูกเมื่อกี้เป็นยังไงคะดูไม่ทันค่ะ
ข้าว ข้าวคอยๆครับ
ค่ะ
บ้านผมเรียกว่าข้าวคอยๆนะครับ
ค่ะ ไม่มีประตูเหรอคะเมื่อกี้
ไม่มีประตูก็เอาหลักกิโลไปวางไว้ครับ ผมลงที่สีอุ่นอยากอยู่ที่คุณพี่อาจคุณพี่อาจว่าไหลบอลมาให้คุณมาแล้ว โอ้โหเอาแล้วครับเริ่มสนุกครับตีด้วยมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับไอ้ลูกเมื่อกี้ที่เข้าทำมองไม่เห็นก็แล้วกันนะครับ ไอ้หมายเลขเก้าสิบเก้าระวังระวังระวังลมครับ โอ้โห ลูกนี้ครับกัดออกไปเอโลตามว่าอะไรอย่างเขาบอลไหลบอลออกด้านข้างที่โอ้ไฟฟ้าไหลมาลูกนี้จิ้มครับโอ้ เป็นสองประตูต่อสองจากเป็นหมอขึ้นเป็นผอแล้วครับ ได้แน่นอนครับคุณหมอใหญ่ครับ
โดนตีเสมอแล
เอาละครับราคาขึ้นอีก้แล้วครับ
ว โดนตีเสมอไปสองสองโอ
ขนาดเสมอกันสองประตูต่อสองคุณพิกหวิยังนิ่งอยู่เลยครับ
้
หมดเวลาการแข่งขันครับพักดื่มน้ำกันสักนิดหนึ่งเรามีน้ำบริการไว้ทางด้านโน้นนะครับ นะครับ
เกมเป็นยังไงบ้างเกม
ก็รถยนต์ที่ซื้อง่ายขายคล่องรถดีมี
ได้เปรียบเสียเปรียบไหม
เสมอกันสองต่อสอง
มาตรฐาน นะครับ ก็สนับสนุนมา หนึ่งพัน บาทอบตเจี๊ยบ
เหนื่อยใช้ได้
นะครับร้านสุรารวยเงินอีก หนึ่งพันบาท
ยิงไม่ ยิงไม่เข้า
คุณหมอจิรศักดิ์หรือว่าคุณหมอใหญ่คุณทวีนะครับเครื่องดื่มได้ประหยัด
ส่งส่ง assist assist
บ้านดีนะครับ
เท่าที่ดูเกมนะคะก็สูสีกันนะ
ผู้ใหญ่หมู่สามนะครับบ้านละโพนะครับ
สูสีวัยก็สูสีนะคะฝีมือก็
ก็สนับสนุนมานะครับก็
ยังไม่ต่างกันมากแต่ว่าดูจะหมดแรงกัน
เหนื่อยนะ
แล้วก็ท่าน
สนาม
นายกนะครับ
แค่นี้ก็เหนื่อยนะ
คุณพิสิทธิ์
สนามเล็กนะไม่ใช่สนามใหญ่นะสนามเล็กวิ่งสองเก้าก็ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
สังวรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโลเข้ ก็สนับสนุนมาอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ
แต่สำรินของเราเนี่ยค่ะวอร์มแล้ววอร์มอีกจะได้ลงไหมเนี่ย
ก็ต้องกราบขอบคุณ นะครับก็ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงแล้วก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ
โอ้ท่าทางจับบอลใช้ได้
กำภูรัชนีนะครับ
เคยเล็กค่ะเคยเล็ก
กำภูรัชนีของเราแล้วก็จำหน่ายน้ำพริก
โอ้น้องขุนค่ะน้องขุนพ่อลูกค่ะ
แม่ทองนาคนะครับน้ำพริกที่อร่อยที่สุดในเพชรบุรีของเรานะครับก็ต้องกราบขอบคุณ
คุณสำรา ญ คุณสำราญขาอ่อนไหมวันนี้
ไว้ณที่นี้ด้วย นะครับขาดตกบกพร่องสิ่งใดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
อย่าสะดุดยอดย่านะจ๊ะ อ้าวแผนการเป็นไงคะทำไมเปลี่ยนตัวกันร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้คะ
เอ๋ บอกพี่กุ๋ยด้วย มองเงียบเงียบ
เอ่อเมื่อกี้เนี่ยเอาตัวสำรองลง
แม่
อ๋อ
อันนี้ตัวจริง
ลงเข้าแล้วปั๊บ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 
อันนี้ตัวจริงเหรอ
ตัวจริงมาก
แหละ
ประกอบไปด้วยใครบ้างคะตัวจริง
เออ วันนี้ออลาขึ้นของโลอ่ะมีกุยจริงๆเนี่ยออลาขึ้นนะ
ก็ประกอบไปด้วยสำลิน ขุน สำราญ
เราไปตอบแล้วเรียบร้อย
แล้วก็
มาร์ค
เรียบร้อย
มาร์ค
ปั๊บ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 ครับเลยนะ
มาจากต่างประเทศ แล้วก็เปเป้มาจาก
เดี๋ยวก็ชิงฉักก่อนนะ
ไนจีเรีย
ครับลงแล้วครับหมายเลขสิบสี่ครับนับเบอร์ยี่สิบสามนักเตะไนจีเรีย
อ๋อมารายงานตัวดิ โอ้โห
เรียเพิ่งลงจากเครื่องครับหนุ่มมา
คิดว่าทีมสำรองทีมสำรองจะเป็นไงบ้างคะ
ลงชุดแรกมอง เท่าไหร่ยายไหมนะ
ทีมตัวจริงคิดว่าทีมตัวจริงเป็นไงบ้าง
ตัวจริงน่าจะ น่าจะดูแล้วน่าจะเละนะ
นะครับเรามีไอศครีมนะครับทางด้านนี้นะครับ
โอ้สำราญสกัดบอลค่ะโด่งมาโอ้ระวังค่ะ
ไว้บริการกับท่าน ระวังนิดนะครับเอาคำปูรัชนีลากมาไม่ผ่าน
มาร์คไปแล้วค่ะมาร์คไปแล้วมาร์คมาร์คไม่ผ่าน
ผู้รักษาประตูอยู่ที่คุณพี่อิทคุณพี่
ระวังระวังเก็บ
สำรินสำริน
อิท มองหาเพื่อน
ยังไงครับได้บอลอยู่ช่างสำราญวิ่งเลยบอลหรือเปล่าเอาโอ้โหคนนี้
จะคู่ใหญ่นะครับสงสัยก็จะยืมใครมานะครับ
เป็นอะไร
ขโมยหรือเปล่า
เจ็บ
หรือว่าใครวางไว้หยิบมาอ้าวมีการถอดเสื้อครับ
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล
ยังไงคะจุกอะคะ
้ว มีการถอดครับ
เอาเอา
เกิดอะไรขึ้นคะพี่เลียน
ไม่
ที่ไหนครับ
เปียครับ
ตีอารมณ์ตี
ยังไงครับ
จุก
อยู่
อ๋อหายใจไม่ทันเหรอคะ
ครับผม
อยู่ก็
จะหายใจออก
โอ้ ถูกถูกต้องเลยครับพี่โพเป้
ขาย ขายเกมแล้วครับตอนนี้
มามาเดอะตุกเดอะตุกยังไงพยายามจะเบียดดึงลักลอก
ออกไป
ยังไงได้
เราบอล
โอ้ยลูกนี้ครับ
เป็นสามประตูต่อสองแล้วครับตอนนี้
สมบูรณ์แบบนะครับแล้วเป็นกองหลังอยู่ตั้งนานครับเอ๊ะใครไป
โอ้โห
โอ้พี่ตุ๊กสุด
ไปนั่งอยู่
นี่นะครับ
ยอดพี่
กองหลัง
เขาบอกว่า
ตุ๊กสุดยอด
เตะให้กองหน้าดูบ้าง
มี นี่มีคนถามว่าเป็นทีมชาติหรือเปล่า
คนเพชรบุรีเก่งอย่างนี้นี่เองนะครับ
ครับ
หมดแล้ว
โอ้สุดๆครับวางเท้าได้ดีครับลูกนี้
มีคนเห็นลีลาแล้วเป็นทีมชาติหรือเปล่า
ถือว่า
ไม่ไหว
ไม่ทิ้งลายนักบอลเก่านะครับ
เก่ง
ครับ
ถือว่า
มาก
ก็
มีทักษะ
ค่ะได้ไปหนึ่งลูกนะคะพี่ตุ๊ก
แน่น
สุดยอดเดอะตุ๊ก
อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วครับตอนนี้
สุดท้ายช่วงต่อเวลาพิเศษ
ท้าย
สกอร์ในเกม
นี่เอง
เวลาในเกมไปแล้วสองเซตก็คือสามสองนะคะ
จบแล้วเราจบไปแล้วจบไปแล้ว
กระปูราชนีเอฟซีพักสักนิดหนึ่งเดี๋ยว้พบกับลาโพหมู่สาม
จบแล้วนะสามสองจบแล ว ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าใครจะออกกำลังกายแล้วนะคะก็เป็นบอลการกุศลกันเนาะ
ครับผม กันไปเถอะครับวันนี้เรามาถือว่าออกกำลังกาย
สามสองสามสองค่ะก็ถือว่าจบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
เป็นบอลการกุศลนะคะ
วิเศษจริงๆนะครับได้เลยนะครับ
พี่กำภูไปเอา
หมู่สามท้องถิ่น
ไปเอามือประตูมาจากไหนคะหน้าตาหล่อเหลามาก
น้องๆมาจากกรุงเทพครับ ทีมกำภู เอฟ ซี น้องๆผู้รักษาประตูไหนอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ยศพี่ยศเดี๋ยวให้ผู้รักษาประตูเราเล่นบ้างนะตอนนี้หาคนสลับบ้าง
นี่แหละแล้วพี่เล่นประตูไหนนี่นี่นี่
โอเคโอเค
บอกว่าผู้รักษาประตูกำภู เอฟ ซี นี้คือสาวกรี๊ดนะครับ
นี่
หลานผมหลานผม
ผู้รักษาประตูของเราครับ สูงยาวเข่าดีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าวงการ
สวยครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อดิวครับ
น้องดิว
ครับผม
เดี๋ยววันหลังจะเป็นศิลปินด้วยนะฮะร้องเพลงด้วยครับ
เดี๋ยวบ้านลาดมาอีก
เออ
เข้าค่าย
สนใจไหมสนใจไหม สนใจป่ะ
บอกหลานนะยุทธ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้นะครับสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบสี่ครับ
ร้อยแปดสิบสี่โอ้โหจนหัวจะชน
สูงกว่าอาจารย์เจอีกนะอาจารย์เจร้อยแปดสิบ
เฮ้ยทำไงฮะ
เอาไปเอามาจากไหนอ่ะพี่พร
มาชมการแข่งขันเล็กต่อไป
เรายิงไกลเลยลูกนี้โอ้
เอามาขายเหรอ
มีคนจะเสียบสามเหลี่ยม
ใครเอามาให้อ่ะ
หลุดสามเหลี่ยมออกไป
มีคนเอามาฝากเหรอคะ
ใครอ่ะพี่ปื๊ดเหรอ
ไม่ใช่
เสื้อสีเขียว
ลุงเสื้อสีเขียวมาฝาก
สีดำครับ
อ๋อคุณลุงอ๋อ
คุณ
แกแกแกที่แกชอบเอาปลามาให้ไง
น้ำผึ้งมาฝากกันอยู่นะครับเป็นของ
แกชอบเอาปลามาให้นี่แก
ฟุตบอลกันต่อนะครับ
ถ้าทำ